บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด ถือว่าสบายดีทุกท่าน FC นะมาลงปลา FC ปากห้วยนะครับผม บางคนก็บ่คือกับสถานที่มันนี้นะครับผมเสียงเลยเสียงเลยห้องดูซาซาดู เธอซาดู ซาซาสวัสดีสวัสดีกันสวัสดีกัน สวัสดีกัน โอ้ยนกมันไปย่านสิแย่เจ้าเจ้าเสียงอ่ะ โอ้ เลยนกนกแย่แย่ น้องสาวก็มาแต่กรุงเทพเรามาแต่งานมาเยี่ยมผมมาผม ยอดผมเอง
มาเยี่ยมผม
เอามาเยี่ยมผมด้วยล่ะ
โอ้
เออครับผม มานี่คืออ้วนโอ้ยเตยไม่มานี่ ไปอยู่ห้องไป
ไปตก
เออ ห้องรังเสียงนะ เพชรสอนปลาด้วย
เนี่ยก็เป็น
นะครับ มาลงไปเบิ้งปลาเลยนะ ปิงก็ไล่ลายปิงนะผมปิงสุดยอด ปลาก็หลายปิงก็หลาย จ้า อะอะอะ เฮ้ยหายแล้วโอ้ดูดูดู เฮ้ย เดี๋ยว ยืดจ้ะ ยืดจ้ะที่รัก ไปแล้วเชียว ดูเช้าหางเว้ย เออ เอา ปล่อย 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 ไป ปล่อย ไป ปล่อย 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 ปล่อยชัด ดูเช้านะครับ เอฟซี ปลาดุกล้วนๆ นะ มีปลาดุกครับผม มีแต่ดุกทั้งนั้นเลย ปลาหลุดออกตัวนึง โอ้ ปลิงกระไรนะครับผม ปลิงเป็นตาย้าน นี่ ปลาดุกหลุดตัวนึงครับผม โอ้ย มือนี่ จะหายมืออยู่ของนี่ ปล่อยไปได้เลยวะ ฮึบอะ ฮึบอะ ฮึบอะ